สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้เราก็จะมาทำนากันนะครับผม นี่ครับ ไอ้ยะบ้าเปล่าช่องเราจะทำนาได้ไงนะผมโอเคครับวันนี้เราก็จะมาหมายบ่อโจ๊กบางไทรนะผมนี่ครับผมอ้นก็ได้เริ่มทำการ จะลงเบ็ดไปแล้วนะผมนี่ครับผม โอเคครับ บ่อโจ๊กบ่อธรรมชาติบ่อใหญ่ณอยุธยานะผมอ้นสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ
ดีครับ
ครับผมนี่อ้นนะครับผมอ้นก็จะเตรียมสัมภาระนะครับผมนี่ครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อเหลือจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนิดนึงนะครับผมนี่ ก็จะมาตีนี่ครับผม บ่อสวยครับธรรมชาติครับผม เป็นบ่อธรรมชาติโดยแท้นะผมไม่มีการให้อาหารไม่มีอะไรนะผมบ่อกว้างครับผม นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันนะว่าเราจะมีแต้มไหมครับผม โอเคครับ ไปตามชมกันนะผม นี่คันเล็กครับผมชุดเล็กเราก็จะลงนะวันนี้ ก็วันนี้นะครับผม อี พี คือวันนี้เราไม่มีกับข้าวอะไรมานะนะครับผมนี่ครับผม มาถึงนี้เตรียมของก็จะประมาณจะเจ็ดโมงแล้วล่ะครับผมวันนี้ไม่เตรียมอะไรมานะครับ แต่เราจะมีข้าวข้าวสวยครับผม ข้าวสวยมีอุปกรณ์นะครับผมนี่ครับผม นี่มีข้าวสวยเดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวกันนะครับผม เราจะมาดูว่าวันนี้เราจะมีวัตถุดิบอะไรมาทำกับข้าวกินหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ได้ยังไงเราก็ต้องอดนะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งวัน ว่าไงโปอ้นพร้อมไหมวันนี้
พร้อมครับ
ไหนสัมภาษณ์คิดว่าเราจะมีกับข้าวกินเปล่าวันนี้
มีแน่นอนครับ ระดับโปรครับ
เฮลไหม
ต้องรอลุ้นดูครับ
ต้องรอลุ้นใช่ไหมยังไงเราอิ่มท้องแน่นอนใช่ไหม
อิ่มแน่นอนครับ
เราออกคลิปไหนคลิปไหนไม่เคยมีการอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ตลอดโอเคอ้นมั่นใจนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยครับผมว่าวันนี้เราจะมีกับข้าวกันหรือเปล่านะผม วันนี้เช้าถึงเย็นนะผมเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะมี ปลาเข้ามากินเหยื่อหรือเปล่านะผมถ้ามีก็ได้กับข้าวทำไปถ้าไม่มีก็อดไปรอกินเย็นทีเดียวโอเคเรามาลุ้นเลยครับ สวยมากนะทุกคนบรรยากาศที่นี่นะครับผม เหมือนกับที่เราไปเที่ยวแบบ พูดยังไงล่ะ มีหมอกมีอะไรเหมือนกับเราขึ้นเหนือทุกคน แต่นี่ไม่ต้องครับผมขับรถมาสามสิบนาที มาแค่นี้เองมีหมอกมีพระอาทิตย์มีวิวโอ้โห เดี๋ยวจะชวนแม่บ้านมากางเต็นท์นอน สักคืนนะครับผม เป็นยังไงครับท่านผู้ชม อยากชมแบบว่าครอบครัว Family มากางเต็นท์นะที่นี่หรือเปล่านะครับผมยังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะลองหลอกเมียมา <laughs> เชื่อ นะโอ้โหสวยมากบรรยากาศ โอเคครับแค่นี้ครับผมขอไปเตรียมตัวทำอุปกรณ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินข้าวนะผมโอเคครับเป็นกำลังใจให้พ่อกับลูกมาเยอะฟิชชิ่งหน่อยนะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับทุกคนมาลุยลุยลุย สาธุข้าแด่เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงวันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่งก็จะมาขออนุญาตตกปลาณที่นี้ จะขอให้ได้หากินมันหมานอย่าให้พ่อกับลูกต้องอดด้วยเถิดวันนี้มาทำ อี พี ทำกับข้าวที่นี่ก็ขอให้ได้ปลามาทำกับข้าวกินหรือว่าให้ปลาไปฝากคนที่บ้านด้วยเถิดสาธุมันหมานเถิด อ้นอ้น ปลาขึ้น โอเคมาครับทุกคน ก็ตีไม้แรกไปสักพักแล้วนะผมก็เงียบๆอยู่นะผมนี่ครับผมกาแฟนะผม กาแฟเอสพัทของโบตพีนะผมแม่บ้านผมขายเองครับผม พี่ๆนะนะอยากซื้อไปให้แฟนลดหุ่น confirm ก็ติดต่อแม่บ้านผมไปได้นะผมมีเทคนิคการกินนะผมมีวิธีการลดหุ่นนะผมนี่ครับมามากินกาแฟก่อนครับผมเบี้ยวลมไปใจเย็นๆครับผมวันนี้ไม่ต้องรีบครับผมยังไงเรามีกับข้าวกินแน่นอนอยู่แล้วครับผมหนึ่ง ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมัน ลดน้ำหนัก ลดหุ่น โอเคครับทุกคน อันนี้ก็เวลาเก้าโมงจะสิบโมงแล้วครับผม เราก็จะเตรียมหุงข้าวไว้ก่อนนะครับผมวัตถุดิบเรายังไม่ได้นะผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีกับข้าวกินหรือเปล่านะผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อกับลูกให้ผ่านพ้นคลิป นี้ไปได้ด้วยดีนะผมให้มีกับข้าวกินนะครับผมเอาใจช่วยได้เอาใจช่วยด้วยนะผมโอเคครับ มา ครับ อย่างน้อยเราก็มีข้าวแล้วครับผม มีเกลือ ถ้าวัตถุดิบไม่ได้ก็กินข้าวกับเกลือนี่แหละครับผมโอเคลุยเต็มที่ครับวันนี้มีเวลาทั้งวันลุย มาลุ้นคันเล็กครับผมคันเล็กจะกินเปล่านะครับผม ลองมาลุ้นครับผม
ไปกันหน่อยพี่
ฝั่งนี้ก็วัดสวนเลย คิดว่าปลาเกี่ยวกันเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแล้วครับผมลุ้นปลากันต่อไป
ชาเย็นละเย็นชาผิดนัดผิดเวลาบ่อยๆติดเพื่อนพันละวันจะกลับบ้านก็ดึกดื่น
จะเลิกออกตอนกลางคืนและจะไม่คืนคำเธอหน่อยขอโทษที่ไม่คำนึงไม่เคยนึก
สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มจะแย่นะครับผมหิวข้าว อ้นก็กินน้ำนะครับกินน้ำเป๊ปซี่ แล้วก็นอนตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับผม นะครับอ้นนอนแล้ว พลาดคิดว่าเราจะมีกับข้าวกินเปล่าวันนี้
มีแน่นอนครับระดับโค้ชครับ
กับข้าวกินเปล่าวันนี้
มีแน่นอนครับระดับโค้ชครับ
ก็ เป็นคลิปที่ทรมานมากบ่ายโมงก็เริ่มจะท้อใจแล้วครับผม ก็จะดูสักบ่ายสามโมง ถ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรก็คงจะเก็บของกลับบ้าน แต่ถ้ามีก็คงจะได้กินข้าวแล้วก็กลับบ้านเย็นๆนะครับผม ก็ ลุ้นกันต่อไปครับคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ ตอนแรกเราคิดว่าง่ายๆนะเห็นเขาโพสต์เห็นเขาว่าปลามันเข้าเราก็ คิดคอนเทนต์ที่แบบเขาลือโหดมาก พอตอนนี้จะออกไปซื้อของจะออกไปอะไรก็ลำบากแล้วเพราะว่าทางเข้ามันทางเดียวนะผม เข้ามาแล้วก็จะเอารถยนต์ออกลำบากก็ตัดสินใจ กินน้ำเป๊ปซี่ไปก่อนแล้วกันผม คอนเทนต์นี้ก็ถือว่า ยังไม่สำเร็จนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสักสองชั่วโมงครับว่าปลาจะเข้าไหม โอเคครับ ลุยกันต่อไปครับ
เปิดลอกกันไว้ มันลงไปเนี่ยมันดึงลงไปในบ่ออยู่ในบ่อเนี่ยประมาณห้าสิบหกสิบคัน
อ๋อเบ็ดเลยเหรอ
เบ็ดเนี่ย
โอ้ ไปทีเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่ทีละคันสองคันอะไรเนี่ยตั้งแต่เปิด ตั้งแต่เปิดตกมาเนี่ย
ไม่มันมันลากทีเดียวไปปุ๊บโอ้โห
ไปเลย
เล่นเล่นเอาดึงดึง
แรงปะ
แรงแรงแรง
อุ้ยขอโทษนะ บอกแล้วพร้อมลงไปสัก มาบ้างไหมเนี่ย
นี่ช่องนี้อ้นช่องนี้ช่องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มามาจะถึงแล้ว มาจะถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้น โอ้โหสำเร็จครับผมทุกคนสำเร็จครับผมอ้นเรามีกับข้าวแล้วอ้น สำเร็จอ้น
ติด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 
โอ้โห ยอด มีกับข้าวแล้วทุกคน มีกับข้าวแล้วครับทุกคน มีกับข้าวแล้วครับทุกคนโอ้ย เกือบไม่รอดนะสี่โมงครึ่งนะ สี่โมงครึ่งนะทุกคน โอ้โห เกือบไม่รอดครับผม สุดยอดไอ้หนูสุดยอดเราได้ข้าวกินแล้ววันนี้ โอ้โหวันนี้เป็นคลิป คัดหรือโหดมาก ทรหดมาก เราก็ไม่คิดไม่ฝันนะเราเห็นคิดว่า คนลงเพจกันเยอะแยะนะ <laughs> ว่าเขาได้ปลานะ เรา เราก็ เลยไม่กล้าที่ ยังไงนะเราตัดสินใจว่ายังไงเราก็มีข้าวกินแน่วันเนี้ยประมาทนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้าวที่เราหุงไว้นะรอแต่กลับเนี่ย <laughs> นี่มาดูมาดู อะไรอ้น ของของอ้นกินของอ้นกิน เฮ้ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยของอ้นมาครับของอ้นมาเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาที่ช้อนก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอาที่ช้อนก่อนนะ
ไม่ต้องแล้ว เออ ติดชีพ
ปลาเล็ก
ทำกับข้าวไหมทำกับข้าว
วิ่งเกือบตายมันจะทำกับข้าวโอเคไม่ไม่เป็นไรลุ้นปลาใหญ่ต่อ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเฝ้าปลาไปด้วยแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยนะผมนี่ครับผมสวายตัวเมื่อกี้ครับผม ก็ตัวเล็กปล่อยไปแล้วก็ตัวเจ้าอ้นที่เจ้าอ้นได้เมื่อกี้ได้ตัวเล็กมาสองตัวก็ปล่อยแล้วผม ก็วันนี้เราจะมาจุดหมายเราจะมาหาตัวใหญ่ๆนะผมไม่รู้ว่าเล่นอยู่เปล่านะครับผมนี่นี่ตรงนี้ คันนี้เดี๋ยวรอให้มันดึงจริงๆแล้วเราค่อยวัดนะครับผม โอเคนี่ครับผม เดี๋ยวเราจะทำเป็นต้มยำนะครับผม ต้มยำปลาสวายแต่เราจะย่างให้มันแห้งๆก่อนแล้วมาต้มยำนะผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราหมักเกลือย่างก่อนนะครับผมแล้วเราเดี๋ยวเรามา ต้มยำปลาสวายแห้งไอ้สวายอะไร สวายย่างต้มยำนะครับผม โอเค เฮ้ยเล่นแล้วเล่นแล้ว เออ ไม่แน่ใจมันปลาเล็กก็เปล่าไม่รู้ เนี่ยครับทุกคน ทำกับข้าวไปด้วย วัดปลาไปด้วยนะผมไม่รู้ปลาเล็กหรือปลาใหญ่นะผมน่าจะเล็กนะผม อู้ หลุด ใจร้อนเกินน่าจะไม่ใหญ่หรอกมันไม่สู้เท่าไหร่ กระชากหลุดตรงนี้ช่างมัน
ปลาตัวเท่าไหร่
ฮะ
ตัวเท่าไหร่
โอ้ยเบ็ดครับ กระชากน่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเล็กนะ
ประมาณเท่าไหร่
ชุดเดิมเปล่าเบาๆไม่ไม่
ประมาณนี่ไหม
แต่มันน่าจะเล่นนานแล้วแหละ
มันสายตึงไปเลยเหรอ
นิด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 แล้วก็ไม่มีน้ำหนัก
โอ้โหนี่เล่นหลายตัวแล้วนะสองสายค่าลึกนะ
เฝ้าไปเฝ้าไป เมื่อกี้หลุดนะครับทุกคนก็ดึงนะดึงตั้งแต่ตอนเราจะทำกับข้าวเมื่อกี้ ก็เทคนิคนะลุงบอกว่าช่วงเช้าตีห้าถึงเก้าโมงเนี่ยปลากินนะถ้าใครจะมาบ่อนี้นะ แล้วก็ อีกรอบนึงก็คือกินช่วงห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะตัวทุกคน ถ้าใครจะมาบ่อนี้ก็ลองดูได้นะผม เออลุงเจ้าของบ่อแกมาเล่าให้ฟังนะ
สวายเนี่ยเหรอ
นี่ครับลูกสวายนะเย็นๆโอเคครับ จุดหมายเราคือได้กับข้าวแล้วนะอันนี้ปล่อยนะผม โอเคครับก็เทคนิคอย่างว่าครับผมกินช่วงเย็นๆนะผมโอเค ทำกับข้าวอยู่กับปลาก็กินนะช่วงเย็นโอเคทำกับข้าวต่อครับ โอเคครับทุกคน ก็ต้มยำก็จะเสร็จแล้วนะผมนี่ครับผม ต้มยำปลา สวายนะผมนี่ครับโอ้โหน่ากิน ต้มยำน้ำใสนะผมปลาสวายย่างนะผมย่างแห้งๆนะผม นี่ครับ ข้าวเมื่อเช้านี่หุง เต็มเต็มหม้ออยู่เลยครับยังไม่ได้กินนะวันนี้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วผม นี่ครับผมยามเย็น นี่ครับผม แม่บ้านมาแม่บ้านเห็นแม่บ้านชอบนะผมว่าบรรยากาศดีเดี๋ยวอยากมาถ่ายรูป เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมี อี พี สองนะผมมานอนค้างคืนบ่อโจ๊กนะครับผม ก็รู้แล้วนะครับผมว่าช่วงเย็นเนี่ยปลากินนะ ช่วงเย็นห้าโมงเย็นถึงเนี่ยครับช่วงเนี้ย แต่ว่าเสียดายวันนี้มันเป็นสวายเล็กเล่นกวนก็ไม่เป็นไรแต่เราได้มามีไซส์มาทำกับข้าวตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับผม ด้านในนะผมก็วันนี้ผมลงช่วงกลางๆนะผม เลยโค้งมานิดนึงแต่โค้งนั่นน่ะนั่นน่ะที่อ้นยืนน่ะตรงนั้นน่ะ เขาว่าปลาเข้าดีนะผมว่าจะพาแม่บ้านมานอนกลางเต็นท์ตรงนั้นนะสักคืน เพราะว่าแม่บ้านบอกชอบเดี๋ยวเราจะพารถคันนี้นะครับผมรถคู่ใจนะไฟติดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดินพัดลมเดินอะไรให้แฟนนิดนึงเดี๋ยวจะพาเขามานั่งเป็น อี พี Fishing Camping Family นะครับผมชื่อยาวหน่อยนะผมแต่ต้องให้ความหมายกับครอบครัวด้วยนะผมเดี๋ยวเขาไม่ให้มาอีกเดี๋ยวเขาไม่มีงบให้นะผมโอเค ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเทข้าวกินข้าวเลยนะผมวันนี้หิวมากๆอ้นก็นู่นไป ไปตีปลามุมนู้นนะผมนี่นะผม ก็หิวเหมือนกันก็สงสารอยู่แต่จะทำยังไงได้ เราทำ YouTube เราทำเราพูดอะไรเราต้องทำให้ได้ทำด้วยใจ เราสัญญากับท่านผู้ชมแล้วว่าเราจะไม่กินเราก็คือไม่กิน อี พี นี้คือบวกเป็นบวกทุกคนปีนี้ปีใหม่แล้ว อยากให้ซับเราเพิ่มเร็วๆอยากให้หมื่นซับแสนซับเร็วๆนะผม ก็พูดจริงทำจริงนะผม ยังไงพี่ๆนะนะถูกใจพ่อกับลูกก็ ฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมกดย้ำๆๆๆเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องกดสองทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่ไม่ได้ติดตามนะครับผมโอเคนะครับผม เดี๋ยวกินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็จะปิดคลิปแล้วครับผม โอเคมาตักข้าวกินอ้น มาตักข้าวกินก่อนแล้ว
ฮะ คนนี้เหรอ
อืม
พ่อกินแล้วเหรอ
ยังยังยังมาทุกคนเริ่ม เนื้อทุกคน หิวมากเลยอันนี้ ย่างแห้งๆนะผมเนื้อนุ่มๆนี่ครับผม หิวมาก อืมรสชาติสุดยอดเลยเด็ดเลย ไม่คาวนะผม ย่างเนื้อให้มันแห้งๆ ข้าวมื้อแรกของวันนี้นะผม ยันพระอาทิตย์จะตกดินนะผม มูมามหน่อยนะขอโทษด้วยนะเพราะว่าหิวหิวมาก จะเป็นลมครับ แต่ยังไงเราได้พูดไว้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ครับผม มาเยอะฟิชชิ่งครับผม ไม่ทำให้พี่ๆนะนะผิดหวังครับ
เด็ดเด็ดเด็ด
อืม ว่าไงอ้น ฮะโชว์ท่านผู้ชมนี่ เป็นไง ความรู้สึก
หิวมากครับ
สู้ไหวไหม
ไหวครับ
คิดว่า โอเค ยังไงเราก็สู้นะ เพื่อท่านผู้ชม ถึงว่าเรากินข้าวมื้อเดียวก็ช่าง เรามาทำ อี พี เราจะต้องทำให้สำเร็จ ตอนแรกคิดว่าจะกลับแล้วนะผม คิดว่าจะไม่มีคลิปให้ทุกท่านดูแล้วนะครับผม ก็ยังไงลุงบอกว่าปลาเข้าห้าโมงเย็น เอ้า เราตัดสินใจรอ ผลสรุปก็เข้าจริงๆครับผม ห้าโมงเย็นนะครับผม มา กินต่อ กินต่อ ยอด
ที่เป็นโอ๊ตตกน้ำเหรอ
อร่อยมากทุกคน ปลาสดๆย่างหอมๆสุดยอดมาก
อร่อยจริงไม่ได้โม้
พักไว้ก่อนนะทุกคน รีบกินก่อนติดคอ แล้วก็ กินไม่ลงนะผม เดี๋ยวมากินต่อถ้วยที่สอง พักก่อน
อร่อยจริงไม่ได้โม้ครับ
ถึงว่ามันจะเป็นข้าวเช้าที่ ตอนเย็นนะครับผม แต่เราก็มีความสุขนะครับผม เราทุกคนไม่ใช่คิดว่าใครจะทำแบบอย่างนี้ได้นะครับผม เราต้องกล้าออกมานะครับผม กล้าออกมาออกมาเผชิญสิ่งที่เราไม่เคยเจอ ไม่เคยทำนะครับผม แล้วเราจะเห็นอะไรที่แบบสุดยอด เมื่อก่อนเรากินข้าวสามมื้อ มีอะไรก็หิวไม่หิวก็ซื้อซื้อซื้อมา ผลสรุปทิ้ง ผลสรุปเราเงินร้อยสองร้อยไปทิ้ง โดยที่เราบางทีเราซื้อมาเราไม่ได้กินแต่อย่างเงี้ย เรามารออย่างเงี้ย มามีลุ้นเว้ย กูจะได้กินข้าวเปล่าวะ แต่เป็นความสุขที่แบบว่า มื้อที่มีความสุขมากครับผมทุกคน มื้อที่แบบยังไงนะ เราใจจดใจจ่อในวัตถุดิบที่เราหาเลย แล้วเรากินแบบว่าโหสุดยอดกินแบบไม่ยั้งเลย พอก่อน ผมไปเคลียร์เบ็ดกันครับ ตอนนี้ รีบก็รีบข้าวก็หิว จุกก็จุก อ๋อ work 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 มาก มันจะต้องมี อี พี สอง
เราจังหู้
มันจะต้องมี Fishing Family นะครับผม จะพาครอบครัวมาที่นี่ครับผม ไม่แน่ใจเราอาจจะพาแม่บ้านพาลูกคนเล็กมาทำกิจกรรมแบบนี้อีกก็ได้นะผม ถ้าทุกคนสนับสนุนก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจากกันแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้นบ๊ายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบายครับ
โอเค ถือว่าสำเร็จไหมคลิปนี้
สำเร็จครับ
โอเค ถึงจะเหนื่อย ถึงจะหิว แต่เราก็มีความสุขนะครับผม โอเค เดี๋ยวอาทิตย์หน้า พ่อกับลูกจะไปที่ไหน จะพาทุกท่านไปทำอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ มาทุกคนช่วยกันเก็บเบ็ดครับ เฮ้ยเอ้ยไปกินไปกิน ไปกิน
ปลาอะไร ใหญ่ไหม หนักเปล่า
โอ้ กินใกล้ๆ
ตัวเล็กแรงครับ
โอ้ ลากไปอย่างแรง ลากไปอย่างแรงเลยทุกคน ทุกคนตัวนี้ ลากไปอย่างแรงแล้วกำลังจะปิดกล้องนะทุกคนกำลังจะเก็บเบ็ดก็เลยเออตั้งให้ดูบรรยากาศแบบสวยๆ ตอนที่เราเก็บเบ็ดนะ โอ้โห สุดยอดเลย